สวัสดีครับผมพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคน มื้อนี้ว่าสิมาเลาะยามกุ้งครับพี่น้อง ตอนเช้าๆ ครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสครับพี่น้อง ตอนเช้าๆ นี่ครับ บรรยากาศสวยงามครับพี่น้อง ตอนเช้าๆ เย็นสดชื่นครับ คาดว่าฝนจะตกครับพี่น้องเอ้ย หมอกหลายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสวยงามตอนเช้าๆ ครับ อาจจะไปยามกุ้งไปนั่งนี่พี่น้อง ไปเบิ่งกัน มันหนาว จะลงยามครับพี่น้อง นี่ครับ มันจะได้กุ้งมาพี่น้อง มันหนักอากาศ หมอกหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่เป็นท่าเลยพี่น้องเอ้ย อาจจะได้ยามมื้อแลงพี่น้อง มันจะได้ยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย น้ำไหล น้ำไหลพี่น้อง นั่นพี่น้องเอ้ย หนาว นี่ครับ โอ้ ได้ยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย มื้อแลงยั่วๆ นี่ครับ มันจะล่มแล้วพี่น้องเอ้ย มันเข้าจะเปียกครับ <laughs> เดี๋ยวเฮ็ดงานบ่ได้ครับ มันเข้าเปียก ตอนแลงๆ ครับ เลิกงานนึงสิมายามครับพี่น้องเอ้ย ติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง บรรยากาศดีสวยงามครับ สดชื่นครับ ระยองห้วยโป่งครับพี่น้อง